เอายัง
หนาวชิบหาย หนาวหนาวหนาว ไม่ได้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
โย่โย่
คุณคือใคร
โย่ผมโอ ไม่ใช่โอเค
คุณคือใคร
ก็บอกไปแล้วผมชื่อโอไม่ใช่โอเค ไปแค่ตัวโอ
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร ไปแค่อะไรโย่ หนาวใจแต่หน้าตาดี
หน้าตาดีเลยเหรอ
เย่ โอ้เย่
เป็นอย่างนี้นานหรือยังครับ
นานนานแล้วเป็นตั้งนานแล้วเพื่อนหนูแค่ว่าแล้วยุ่งผมมักง่ายไม่ใช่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 
เฮ้ย มึงของใครมาเนี่ย มึงเป็นใครครับ
ผมโอลิเวอร์ชิกบาร์เจ้าของร้านครับ
ริเวอร์ชิบามันคืออะไร
หาข้าวหลอก
ฮะหาหาหาไข่หลอดคือ
หาของกูเนี่ย
ไข่คือ
ใครก็อยากไง
หลอดอ๋อ หลอดดูดน้ำใช่ไหม
หานี่เลย
หานี่บาเฮ้ยแปลว่าเออใช่ว่า RiverChicBar คือ
ข้อ ร้านนั่งชิวที่ ริมน้ำปิงที่ ต้องมา
ต้องมาเลยเหรอ
บรรยากาศได้ดนตรีดีคอนเสิร์ตเยอะ
หญิงมีป่ะ
ข้ออย่ามาหน้าหม้อ ไม่ได้จะแล้วป่ะ ปีกาท่อคนเดียว
ขอให้เจอกับคนที่เขาจริงใจ คนที่เพิ่นบ่มีพันธะใดๆ คนที่พร้อมจะมีแค่หนูคนเดียวอยากได้อีหลี